สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม JUMP Assemble นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MOBA นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เปิดใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะรวมเอาเหล่าตัวละครนะครับจากการ์ตูนดังๆมาไว้ในเกมเพียบเลยเว้ยทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ามันอยู่ในช่วงทดสอบเท่านั้นนะครับผม ใครที่สนใจเนี่ยผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงนะว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีเอ่อในส่วนของการจำกัดสิทธิ์เข้ามาเล่นนะนะครับ ใครที่เข้ามาก่อนก็ได้สิทธิ์ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนั้นมันเต็มก็คือเต็มไปเลยนะ ต้องรอวันอื่นต่อไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เข้ามาเล่นได้ในวันที่สองที่มันเปิดแล้วนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับผมประมาณนี้นะอ่าเราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับอ่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นห้องโถงใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็สามารถเดินเจอกันได้นะครับ ซึ่งในห้องโถงเนี่ยเราสามารถเดินไปยังจุดต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะกดวาร์ปไปก็ได้นะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมอ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ ว่ามันมีตัวละครจากการ์ตูนเรื่องไหนกันบ้างนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้นะ นี่ครับอ่าตัวแรกที่เห็นเนี่ยนี่ครับอ่ะโกคูนั่นเองครับ จากดราก้อนบอลครับทุกคนนี่เป็นไงอ่าอย่างเท่นะครับ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครอื่นๆมาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงทดสอบเนาะ ถ้าเกิดเปิด Open Beta มาเนี่ย น่าจะแบบมีการเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแหละนะครับผม แล้วก็สามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะ ตรง Special อ่ะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ดูตัวอย่างได้เห็นไหมครับ นี่ โอ้โห อย่างเท่ทุกคน โคตรจะเท่เลย เป็นไงฮะ นี่อันนี้คือดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเอ่ออย่างเช่นเรื่องบีทนะครับ หรือว่านารูโตะนี่ครับ นี่นี่นี่นารูโตะนี่เป็นไง เอาเรื่องจัดจัดเอาดูหน่อยดูหน่อยปั๊บนี่ครับนารูโตะว้าว อย่างเท่นะฮะนี่เอาดีอ่าแล้วก็อีกหลายเรื่องนะ ต้องบอกก่อนเนาะว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้พวกการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็พอรู้จักการ์ตูนบางตัวนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยลูฟี่ครับลูฟี่นี่เป็นไงครับจากวันพีซครับผมมาดูหน่อยอ่า special ตรงนี้นี่ครับ มาเต็มครับท่าภาพอย่างสวยผมบอกเลยเกมนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่ามันมาไทยเนี่ยมันจะฮิตหรือเปล่านะ <laughs> คือหลายเกมมากๆนะครับพอมาไทยเนี่ยเอ้ยเหมือนจะฮิตแต่ไม่ฮิตเว้ยเอา อาร์ โอ วี ไม่ลงนะครับ ก็มารอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของบรรยากาศการเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะอ่าโอเค เดี๋ยวเอ่อเข้ามาตรงนี้ครับเขาจะมีให้เราไปแข่งในส่วนของ Arena นะครับ ซึ่งตัว Arena นี่จะมีทั้งแบบว่า Arena แบบ normal นะครับ มีลง rank นะครับ หรือว่าไปแบบ training ได้นะครับ อันนี้ผมพาลง Arena ในส่วนของ normal นะ เพราะว่าผมยังลง rank ไม่ได้นะครับ ก็กดเข้ามาเลยอ่าแล้วก็บอกอีกนิดนึงนะครับว่าผมจะเล่นอยู่บนโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเอ่อผมจะแชร์หน้าจอ ออกหน้าจอเอ่อคอมพิวเตอร์เนี่ยมันออกไม่ได้เว้ยไม่รู้มันเป็นอะไรก็เลยแบบว่าอ่ะมาอัดในโทรศัพท์เลยละกันนะครับเนื่องจากว่าโปรแกรมจำลองเนี่ยเขาจะแบบเอ่อไอ้นี่ไว้นะครับเขาจะไม่ให้เข้าเล่นนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวกดรอแมตช์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในอีกทีนึงนะครับว่ามันต่อสู้แบบไหนยังไงภาพสวยแค่ไหนนะครับมาพร้อมลุยแล้วครับผมกดตกลงไปเลยครับนี่แล้วก็เลือกตัวละครผมจะเลือกเป็นโกคูนะครับเพราะว่าผมถนัดตัวนี้ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมเอาละฮะแล้วก็รอเพื่อนๆเลือกตัวละครด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาในส่วนของ skill ไหนนะครับมาติดตัวไปผมก็เอาตามนี้เลยแล้วกันนะครับเออเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะฮะไปลองดูเลยนะครับอ่ะกดโอเคไปครับพร้อมจะลุยครับผมมาแล้วจ้าพร้อมเลยครับดูภาพเกมสิเห็นไหมทุกคนภาพยังสวยครับนี่โอเค อาจจะมีเสียงแบบกุดกูดกัดกาดหน่อยนะครับเพราะว่าคือผมเล่นในโทรศัพท์นะบางทีเนี่ยมือมันจะไปโดนในส่วนของไมโครโฟนได้นะครับโอเคมากด up skill ไปแล้วก็ซื้อ item ครับมันก็จะคล้ายๆ อาร์ โอ วี นั่นแหละทุกคนเพียงแต่ว่ามันจะเป็นตัวละครจากทางในส่วนของทางจัมป์นะครับเออนี่มาครับลุยลุย นี่เดินดูแผนที่นะครับนี่น้ำเป็นไง นี่อ่าเหยียบน้ำก็มีแบบไอ้นี่ออกมาด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งมาหาอย่างนี้เลยเหรอมาดิเพื่อนเอาเบ้าเอาเบ้าเพื่อนเอาเบ้าเพื่อนนี่นี่อย่านะ อย่านะ มาดิครับมาดิครับ บางทีเราก็จะเจอกับคอมด้วยนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นคอมนะครับผมแต่มีผู้เล่นคนอื่นๆบ้างนะครับอันนี้ผมดูท่าทางในส่วนของการเล่นแล้วน่าจะเป็นคอมนะ อ่าโอเค skill โกคูเนี่ยนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill แบบโจมตีได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเอ่อ support นะครับตัวเองได้ด้วยนะเป็นการเพิ่ม heal ให้ตัวเองได้นะเขาฆ่าไปแล้วสองครับผมจะไหวหรือเปล่ามา skill นี้นะครับจะเป็นการเด้งเข้าไปหาคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาสูงทีหนึ่งนะฮะประมาณนั้นนี่อันนี้เป็น skill support นะฮะนี่ ตีแบบแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะ เอาดิเพื่อนมาดิเพื่อน นี่แน่ยกเห็นไหมครับยกแล้วก็ทันไหมทันไหมอีกนิดเดียวจะตายแล้วโอ้ไม่ไม่ตายว่ะโอ้โห เอายังไงโอ้มันยังวิ่งมาใส่นี่แน่นี่แน่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคนว่ะทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าเอ่อพวกคอมอะไรหรอกนะครับเออเป็นคนนี่แหละถ้าเกิดว่าเลือดเราใกล้หมดใช่ป่ะนะครับก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะนะครับในป้อมนะก็จะคล้ายๆกับ อาร์ โอ วี เนาะนี่ครับ นี่ในป้อมครับมีเพิ่มเลือดได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อนึกว่าเอ่อมีคู่ต่อสู้เข้ามานะครับผมวิ่งเข้ามาหาเลยเหรอเอาว่ะเพื่อน นี่แน่ตีครับชอบชอบอย่างนี้ชอบนี่เห็นไหมครับ นี่ skill เข้าท่าอยู่นะตัวนี้ถึกใช้ได้เลยครับถึกมากนะครับผม เอาเด้งไปเรียบร้อยครับผมสวยสังเกตนะครับว่าในส่วนของเวลาที่มันใช้ skill ulti เนี่ยนะครับพอ ulti มันหมดนะฮะมันจะแบบประมาณว่าจะรู้สึกว่าบาดเจ็บนิดนึงนะครับ ไอ้ตัวนี้มามามาดิมาดิ อันไหนอันไหนอันนี้ปล่อยพลังครับนี่ปล่อยพลังแบบนี้อ่าแล้วก็ยกแล้วก็จัดไปครับนี่แรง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 ห้าวจัดห้าวเหรอห้าวเหรอเอาวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วตีงดงดอกแล้วก็เดี๋ยวยกเดี๋ยวยก ยกดิครับเพื่อนนี่อันไหนจะวิ่งมาช่วยเพื่อนไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อน นี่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 อ่ามา มาก่อนเดี๋ยวก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วนะครับโอเค มาผมเพิ่มเลือดตัวเองก่อนนี่แน่นี่แน่ยกดิเพื่อนยกหน่อยเออบางทีผมกดเหมือนแบบว่า มันยังไงอ่ะเขาเรียกว่าแบบปุ่มมันเล็กอ่ะนะผมหาในส่วนของการตั้งค่าปุ่มอยู่นะครับเออผมยังหาไม่เจอว่ะนะครับปุ่มมันค่อนข้างเล็กนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าใหม่บางทีกดเหมือนแบบกดไม่โดน skill อ่ะเออมาแล้ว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  เอาไอ้นี่ไปกินครับเพื่อนนี่ ยกหน่อยอือหือยกไม่โดนว่ะเมื่อกี้ มาเดี๋ยวผมจะต้องจัดการตรงนี้แหละนี่แน่ในป้อมไปเลยฮิวตัวเองขึ้นมาอ่าสวยงามครับรอบนี้แจมแจมฮะยังไงมาดิเพื่อนมาโอ้โหเพื่อนเราตายว่ะ ไม่โดนว่ะ มาต้องโดนอย่างนี้บ้างนี่นี่เราแรงนะเว้ยเราแรงนะเว้ยยกหน่อยนี่แน่มึนมึนโอ้โห โอ้เพื่อนอุตส่าห์สู้ตั้งนานอะไรวะเนี่ยตอนนี้ผมออกของก็ผมออกของแบบมั่วๆไปเลยนะจริงๆทุกคน นี่เอาไปกิน กระโดดมาเอาดิเพื่อนอือหือ นี่แรงนะเว้ยแรงนะเว้ยแรงนะเว้ย เอาเอาจะหนีจะหนีจะหนี โลกไปอีกหนึ่งดอกนี่แน่เรียบร้อยไม่รู้ซะแล้วว่าเราบลิงเข้าไปได้ นี่แน่ยกเรียบร้อยสวยงามมากฮะโอ้โห คิวแบบใสๆไปเลยครับผมนี่มาแล้วเพื่อนเรามาช่วยนี่แน่อ่ะอ่ะอ่ะลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ ต้องเจอเราซะแล้ว ปั๊บแล้วก็อุ้ยยิงไปโอ้โหแม่งไม่โดนว่ะ โอ้โหอะไรวะอุ้ยลุมสามลุมสามก็ไม่ไหวนะเพื่อนโอ้โห เรียบร้อย แม่ พลาดกะว่าจะไม่ตายสักหน่อย <laughs> ปั๊บอืม ลูฟี่เหรอลูฟี่ลูฟี่เพื่อนลูฟี่ อันไหนอันไหนจะหนีเปล่าจะหนีเปล่าเพื่อนไม่รอดหรอกเพื่อนโอ้โหแม่งเอาอีกแล้วว่ะ โอ้เซ็งจัด ชอบ last kill จังวะ โดนดิเพื่อนนี่แน่ เอามามาเลยมาเลยเราไม่กลัวนายหรอก เอาไปนี่ไปกินนี่แน่เรียบร้อยสวยงามฮะ ไอตัวนี้แม่งกะว่าจะมา last shot เราอีกป่ะวันนี้ เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยผมจะไปช่วยเพื่อน มาอ๋อไม่เป็นไรครับเพื่อนเราช่วยตัวเองได้แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าตัวเกมอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ วี พี เอ็น นะมันจะใช้ตอนที่แบบว่าเราเข้ามาเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เราเข้ามาสมัครเล่นตอนแรกเฉยๆนะครับ วี พี เอ็น แค่ตอนนั้นนะครับผมอืมตอนสมัคร ไอ ดี อะนะอ่าถ้าเกิดว่าสมัคร ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเนี่ยนะครับเราสามารถปิด วี พี เอ็น แล้วก็เข้ามาเล่นโดยที่ไม่ต้องเปิด วี พี เอ็น ได้เลยนะครับผมนี่แน่มาเพื่อน ตูมอุ้ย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 มาอีกแล้วไอ้ลูฟี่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 จะแก้แค้นเราหรือเปล่าลูฟี่จะแก้แค้นหรือเปล่านี่แน่ยกเพื่อนยก ใจเย็นนะเพื่อนนะอ่าเราไม่ง่ายเหมือนกันนะลูฟี่นี่ มี skill เพิ่มเลือดไงประเด็นน่ะ <laughs> ยิงไปนี่โอ้ลดเยอะอยู่ลดลดเยอะอยู่ เอาแล้วครับนี่ skill เห็นไหมครับยกแล้วก็เรียบร้อยนี่ อันนี้คือ skill ที่แบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับโกคูนะไปด้วยก็ได้โอ้โหเลือดเหลือแค่นี้มึงยังจะไปอีก <laughs> เอาละครับนี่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 กระโดดมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วแล้วก็ฮิวครับฮิวตัวเองหน่อยนี่นี่ โอเคแล้วก็โดดไปอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่เอาครับสวยงามมากสวยงามแจมแจมไปแล้วสิบเจ็ดตัวเล่นแบบมั่วๆโอ้ยชนะว่าดูท่าแล้ว นี่นี่เอาไปกิน อู้ม ยังไงตัวผมก็ดีกว่าว่ะเพื่อนนี่แน่เออนี่เป็นไง ของก็มีเยอะแล้วนะค่อนข้างมั่นใจแหละตอนนี้ โอเคดันป้อมไป ข้อเสียก็คือแบบเนี้ย skill มันอะนะครับ นั่นแหละ ตูมอุ้ยไม่ตาย เราต้องเอามันให้ตายนี่นี่ไปไหนแล้วอีกตัว อีกตัวไปไหน ฮิวก่อนฮิวตัวเองก่อนอ่าตรงนี้เหรอ ปั๊บยกครับผมยกแล้วก็มาครับตรงนี้ยังไงเพื่อน อือหือกะว่าจะใช้ skill ยกอีกเอาดิเพื่อนนี่ เราอะเราอะยังไงไหวเราไหวนะเว้ยเพื่อน นี่ไงเรานี่ไงเราโอ้โหคิวเมื่อกี้เป็นของผมหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันอุ๊ยอุ๊ยมาครับมาครับมาครับอือหือ อืมเอาดีใครจะแรงกว่ากันเพื่อนใครจะแรงกว่ากันเอาไหมเอาไหมเอาเราไหมเอาเราไหมยกดิครับนี่แน่เรียบร้อยไหน อุ้ยลูฟี่ลูฟี่ ตรงนู้นเราต้องมาช่วยแล้วเพื่อน และเรามาช่วยแล้วอือหือยังไง เอาดิ ไหวไหม อืมจะหนีไปไหนเพื่อนหนีไปไหนเราโดนยกอยู่หนีหนีไปไหนล่ะมา มา เจอให้หมดนี่ไม่กลัวหรอกเพื่อนอืมอืมอืม อย่าคิดว่าหนีรอดอย่าคิดว่าหนีรอด อย่าคิดว่าหนีรอดนี่แน่นี่แน่เออเกิดมารอบนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เอาไปครับ โอเคฮะผมจะต้องจัดการป้อมก่อนเลยนี่แน่ให้ป้อมมันพังไปฮะดันครับอย่างเดียวอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะอันนี้เยอะจัดมาดิเพื่อน ตูมโอ้เอาเฮ้ย <laughs> โอ้ลืมดูป้อมตัวเอง โอ้โหกำลังได้เปรียบแพ้เฉย <laughs> โอ้โห my god โอเคครับทุกคนหลังจากที่แพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจนะครับเมื่อกี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเกมที่ยังเหลืออยู่แล้วกันนะครับหลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จเนี่ยนะมันก็จะมีของรางวัลอะไรต่างๆนะครับมาแจกให้กับเรานะเนี่ยเห็นไหมกดเข้ามาแล้วก็รับของแบบนี้ครับเป็นเงินนะรับเก็บไว้นะครับแล้วก็นี้ครับเป็นการแบบว่ารับตัวละครนะครับนี่เป็นตัวละครฟรีที่ทางตัวเกมเขาแจกให้กับเรานะตอนนี้นะครับผมซึ่งอนาคตถ้าเกิดเปิด Open Beta เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะแจกแบบนี้หรือเปล่านะครับอ่าเขาแจกมาให้เราลองก่อนนะครับอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นตัวละครเหมือนกันเหรออ๋อเอ่ออันนี้เราซื้อได้นะครับแต่ถ้าเราเกิดไม่ซื้อเนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บอันดับไปเรื่อยๆครับผมเก็บไว้เจ้านี่ครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีแจกให้กับเรานะอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนั้นตอนนี้ผมเลเวลเก้าแล้วใช่ป่ะนี่ครับก็จะมีของมาแจกต่อเรื่อยๆนะครับอ่าเหมือนจะมีอะไรมาแนะนำอีกหรือเปล่าเนี่ยลูกศรชี้นะครับลองวิ่งมาตามลูกศรดูนะฮะ นี่อันนี้มันเปิดเห็นไหมครับ The Dragon Ball Battle นะฮะเนี่ยกดเข้ามาดูอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ่อผมยังไม่ได้ลองให้ดูแล้วกันนะอ่าแต่ว่ามันจะมีอีกที่มันพาเข้ามานะครับค่อยว่ากันแล้วกันนะทีนี้เมนูด้านบนนะครับกดเข้ามาดูครับรูปตัว J เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของซีซั่นนะครับอ่ามีแบบว่ารายสัปดาห์นะครับผมเนี่ยอ่ารายวันอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถมารับของรางวัลได้ไหมมันจะมีของรางวัลมาแจกเรานะครับแบบนี้ครับผมกดรับไปนี่ฮะปลดล็อกในส่วนของตรงนี้เนาะนะครับด้านบนก็คือสายฟรีเนาะด้านล่างก็คือสายเติมนะครับผมประมาณนี้อ่าส่วนต่อมาอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่านี่ให้เรามารับของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายครับความสำเร็จต่างๆนะครับผมนี่กดรับไปอ่าโอเครางวัลล็อกอินต่างๆนะครับก็อย่าลืมมารับด้วยส่วนต่อมาครับอันนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าพวกเอ่อไอเทมนั่นแหละเราสามารถที่จะมาจัดเรียงไอเทมให้กับตัวละครแต่ละตัวได้ครับว่าเราอยากจะให้ตัวนี้มันใส่ไอเทมอะไรแล้วก็ปรับได้ครับใครที่เคยเล่นเกม MOBA หรือว่า อาร์ โอ วี อยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกทุกอันนะนะครับก็ลองมาดูนะโอเคส่วนต่อมาก็คือจะเป็นตัวละครนะครับที่เขาจะมีบอกเรานะครับว่าณตอนนี้ตัวเกมมีตัวละครทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะครับแล้วก็มีสายอะไรบ้างนะเราลองมาดูได้ในส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับตัวเกมเขาจะมีแผนที่อยู่เห็นปะเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยกดติ๊กเข้ามาทีนึงนะนี่นะครับอ่ามันจะเป็นแบบว่าให้เราแบบเอ่อไปในส่วนของร้านค้าเอ่ยนะครับหรือว่า The Dragon Ball Battle ได้หรือว่าไปในส่วนของเอ่อ ranking ตรงนี้ก็ได้ครับเป็นการวาร์ปมาเห็นไหมมันจะพาวาร์ปมาดูครับว่าเออใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่อะไรแบบไหนยังไงนะครับเราสามารถกดจากแผนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดขึ้นมาแล้วก็เนี่ยอ่ะไปร้านค้าใช่ปะกดวาร์ปไปเลยครับเนี่ยมันก็จะพาเราเข้ามาร้านค้าแล้วก็สามารถมาดูในส่วนของตรงร้านค้าได้ครับเราจะซื้อตัวละครหรือว่าซื้ออะไรเนี่ยครับตัวเกมมันก็จะสอนอยู่เห็นไหมฮะในส่วนตัวร้านค้านะครับนี่ก็จะมีขายอยู่นะครับผมอ่าผมซื้อได้เนี่ยซื้อลูฟี่ได้นะครับแล้วก็มีชุดมีอะไรต่างๆนานาอีกนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่า อันนี้เป็นแบบว่าน่าจะเป็นภาพ เอ่อ อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นตัวละครหรือเปล่า หรือว่าภาพในส่วนของปกมันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เออ เนี่ยเนี่ย ก็ลองมาเลือกดูแล้วกันนะ มันจะมีของขายอยู่นะครับ ตามนี้เนาะ อ่า ใช้เงินในเกมซื้อก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าในส่วนของตัวเกมผมจะเอามาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามัน live stream ได้เนี่ย ถ้าผมเอาจอมันขึ้นคอมได้เมื่อไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนไลฟ์นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตอนช่วง Open Beta อีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่าผมรู้รายละเอียดของตัวละครอะไรแบบไหนยังไง เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะ ไปก่อน สวัสดีทุกคนครับผม